ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม เอาละนะครับผมก็คือตอนนี้เราก็จะมาในของแอปนะครับผมแอปนี้โหลดมาจาก Play Store นะครับผมชื่อก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ชื่อก็ตามนี้เลยนะครับโหลดจาก Play Store นะครับผมก็ ถามว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรนะครับผมแอปนี้เป็น แอปหวยรัฐบาลนะ หวยรัฐบาลก็คือวันนี้วันที่15แล้วนะครับผมก็พรุ่งนี้วันที่16นะครับผม คือท่านผู้ชมที่ เป็นคนซื้อหวยอยู่แล้วก็ มาสามารถมาซื้อทำแอปนี้ได้นะผม เนาะส่วนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็วิธีในการสมัครเดี๋ยวเราจะไปกันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็คือ ผมมาบอกท่านผู้ชมว่านะครับผมถ้าท่านผู้ชมที่ซื้อลอตเตอรี่หรือไปพวกเนี้ยสามารถซื้อผ่านเว็บนี้ได้ แอปนี้ได้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อเหมือนกันแหละนะครับผมโอเคเราไปวิธีในการสมัครก่อนเลยนะครับผม ถ้าเราจะมาวิธีในการสมัครให้มาตรงนี้เลยนะครับผมเราเข้าแอปมาปุ๊บเนาะมันก็จะมีว่าให้ดาวน์โหลดแอปนะครับผมแล้วก็ สมัครสมาชิกนะครับผมก็สมัครสมาชิกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม กดที่สมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์นะครับผม ตรงนี้ให้เป็นใส่เบอร์เนาะ ตัวนี้เป็นใส่เบอร์โทรเรานะครับผมพอใส่เบอร์โทรเราเสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้เราใส่รหัสตัว4ตัวนี้ก็คือ1381ครับผม1381ให้เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ให้เอามาใส่ตรงนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บให้เรากดถัดไปนะครับผม ให้เรากดถัดไปจากตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ พอเราใส่ปุ๊บเนาะให้กดถัดไปมันปุ๊บมันก็จะมาเจอหน้านี้นะผมก็คือมันจะมีให้ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับผม ให้ใส่ชื่อผู้ใช้นะให้เราใส่ชื่อผู้ใช้หรือว่า username นี่แหละให้เราใส่ไปนะครับผม ชื่อเราชื่อผู้ใช้คือเราใส่ username ไปเลยให้เราจำง่ายๆนะครับผมเวลาเข้าสู่ระบบถึงจะง่ายเนาะ แล้วก็ใส่ password นะครับผม password ก็คือใส่2อันนี้ใส่เหมือนกันเลยนะครับผม ก็ใส่รหัสผ่านแหละนะครับผมใส่รหัสผ่านเนาะ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดตรงที่ถัดไปเหมือนเดิมนะครับผม นะพอเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ มาปุ๊บนะครับเดี๋ยวขอแป๊บนะครับ โอเคนะครับผมก็คือผมไม่สามารถสมัครต่อไปได้นะครับผมก็คือ ท่านผู้ชมที่สมัครตรงนี้เสร็จเนาะที่กรอกตรงนี้ใส่ไปก็กดคำว่าถัดไปเนาะถ้ามีท่านผู้ชมให้กรอบอะไรก็กรอบไปนะผมก็กรอบเป็นถ้ามีกรอบสร้างบัตรธนาคารเราก็กดไปครับผมว่าผมบัตรธนาคารอะไรพวกนี้เนาะธนาคารชื่อจริงเลขบัตรธนาคารแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผมก็คือผมสมัครไปแล้วคือผมไม่สามารถทำให้ท่านผู้ชมดูได้เนาะ คือหลังจากที่ท่านผู้ชมทำการสมัครไปแล้วนะผมก็คือจะมี ทางแอปเนี่ยเขาจะโทรมาติดต่อมานะครับผมว่า คุณได้เปิด นะครับผมคุณได้เปิดแอปหรือว่าเปิดบัญชีนะครับผมก็คือในการ ซื้อหวยหรือซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลนี่แหละเขาจะโทรมาแจ้งคุณนะครับผมก็ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผม พอท่านผู้ชมที่ทำการสมัครไปหรือว่าเพื่อนๆพี่ที่ทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับผมถ้า บางครั้งมันก็กดเข้าแอปนะครับผมมันก็จะมีคำว่าใส่ชื่อผู้ใช้นะผมก็คือตรง username ที่เมื่อกี้ที่เราทำการกรอกเนาะ แล้วก็ส่วนรหัสผ่านเราก็ทำการใส่เอาไว้นะครับผมที่เราได้ทำการกรอกไว้ตอนเมื่อกี้นะครับผมให้เราใส่ไปนะครับผมถ้าเราลืมรหัสไปเราก็ทำการกดตรงนี้นะครับผมลืมรหัสผ่านนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับผม เว็บนี้เป็นเว็บซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเป็นซื้อหวยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โอเคนะครับผมพอเข้าสู่ระบบของแอปนี้เสร็จเรียบร้อยมันก็จะมามีหน้านี้นะครับผมก็ ให้กดตรงที่3ขีดนะครับผมให้กดมาตรงที่3ขีดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้3จุดนะครับผม กดตรงนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารนะครับผมให้กดไปนะครับ กดไปปุ๊บมันจะมีคำว่าอะไรบัญชีธนาคารนะครับผมให้เรากดไปนะ แล้วก็เราจะผูก บัญชีธนาคาร ผมบัญชีธนาคารนะครับผมให้เรากดเลือกไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขอย้อนกลับมาก่อนนะครับ มันจะมีคำว่าบวก เพิ่มบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับผม เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับผม แล้วก็ให้เรากดเพิ่มบัญชีธนาคารไปนะครับผมมันก็จะมีคำว่าเลือกให้มันจะมีให้เรา เลือกธนาคารนะครับผมว่าเราธนาคารอะไรอย่างเช่นธนาคารกสิกรนะครับผมให้เรากดเลือกไป แล้วก็ตรงนี้จะมีชื่อนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีชื่อนะครับตรงนี้ก็ใส่ชื่อธนาคารของเราไปเนาะ ส่วนใส่ชื่อธนาคารของเราเสร็จปุ๊บพอเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะมาในของระบุตัวเลขนะครับผมก็คือเป็นระบุตัวเลขสมาชิกนะครับผมเป็นระบุตัวเลขสมาชิกของเรานะครับ ให้เราใส่ ระบุนี้ก็คือเป็นระบุของบัญชีธนาคารเนาะให้เราใส่ไปนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นรหัสยืนยันธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ตรงนี้เป็นรหัสยืนยันเลขธนาคารบัญชีของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือ2อันนี้ใส่เหมือนกันเลยนะครับผมก็2อันนี้ก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับก็คือเลขบัญชีธนาคารของเราที่เราต้องการถอนเงินนะครับผมก็ โอเคนะครับผมบัญชีธนาคารก็ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่า เพิ่มบัญชีธนาคารเลยนะครับผมก็กดเพิ่มไปนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยว กลับก่อนนะครับ อ้าวแล้วครับ คือแอปนี้ก็ผม ทำการซื้อหวยหรือว่าซื้อลอตเตอรี่ประมาณนี้ถ้าเราจะแทงหวยเราก็มาตรงที่คำว่าแทงหวยนะครับผมหรือว่าเราจะแทงลอตเตอรี่ก็มาตรงที่แจ็คพอตนะครับผม คือแทงหวยมาตรงนี้นะครับผมถ้าเราแทงหวย3ตัว2ตัวนะ1ตัวก็มาตรงนี้ ส่วนถ้าเราจะแทงเป็นลอตเตอรี่เราก็มาตรงแจ็คพอตตรงนี้นะครับผม นะ โอเคนะผมเราก็มาของแจ็คพอตก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมที่จะแทงเนาะอันนี้คือผมก็จะมาแทงเหมือนกันนะครับผมว่า เดี๋ยวตอนนี้คือทำ ทางธนาคารไม่สามารถโอนเข้าได้ก็คือของธนาคารไทยพาณิชย์ยังไม่สามารถโอนเข้าได้เขาทางการแจ้งไว้แล้วนะครับผม ถ้าเราจะแทงเราก็มาตรงที่นะครับแทงแจ็คพอตตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับผมเราก็กด แทงไปนะครับผม กดปุ๊บนะครับมันก็จะมีนี้ครับให้เราถ้าเราต้องการเลขอะไรเราก็ใส่ไปครับผมอย่างเช่น6นะครับผม0 6 3 6ตัวแล้วกดไปนะครับผมแล้วมันก็จะทำการรีอยู่ข้างล่างนี้ มันก็จะทำการรีอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ทำการรีอยู่ข้างล่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการอะไร ถ้าเราไม่ต้องการตัวเลขนี้เราก็กดล้างข้อมูลตรงนี้นะครับผมล้างข้อมูลตรงนี้นะ แล้วกดล้างข้อมูลแล้วมันก็จะหายนะครับผม ผมก็กดอีกครั้งนึงนะครับนี่สมมติผมจะซื้อตัวนี้นะครับผมถ้าผมจะซื้อตัวนี้นะ ซื้อ6ตัวนะครับผมก็กดคำว่ายืนยันการแทงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็กดคำว่ายืนยันตัวแทงนะครับผมก็คือยืนยันการแทงก็กดไปนะครับผมก็โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้ รอผลก็คือผมไม่มีเงินนะครับน่าจะแทงไม่ได้นะครับผม ก็คือมันน่าจะแทงไม่ได้หรือไม่มีอะไรประมาณนี้แหละไม่มีเงินก็น่าจะแทงไม่ได้ครับผมก็ โอเคนะครับอันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมายกเลิกเนาะ ไม่ยกเลิกก็ได้เอามา <laughs> โอเคนะครับผม ส่วนแอปนี้ท่านผู้ชมที่เป็นคนที่ชอบเล่นหวยอยู่แล้วเล่นลอตเตอรี่อยู่แล้วถ้าสนใจก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็โหลดแอปมาแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ตามขั้นตอนที่ผมได้แนะนำในการสมัครแล้วก็มาแทงได้นะครับผม ส่วนขั้นตอนในการแทงหวยนะครับผมเราก็มาของว่าแทงหวยนะครับ ผมแนะนำเล่นแค่2อันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นของรัฐบาลไทยเนาะ มาตรงที่รัฐบาลไทยนะครับผมมาตรงที่รัฐบาลไทยถ้าเราจะเอาเล่นของรัฐบาลไทยนะครับผมให้เรามาตรงนี้นะครับ กดไปนะครับผม มันก็จะมีให้เลือกให้แทงเนาะอย่างเช่นมันจะมีให้เลือกยังไงอะ เลือกแผนตัวเลขนะครับผมแล้วก็เลือกจับแผงเนาะกดตัวเลขแล้วก็จับแผงนะครับผม มันก็จะมีให้สมมติผมเลือก แผนนะครับผมมันก็จะมีขึ้นประมาณนี้ว่าให้ผมกดซื้อตัวไหนผมซื้อผมก็กด06นี้นะครับผมถ้ากดยกเลิกเราก็กดมาที่เก่านะครับ อย่างเช่น0 0 3 0 ตรงนี้ถ้าเรากดจะซื้อกดไปถ้าเราไม่ซื้อเรากดยกเลิกไปประมาณนี้ พอเสร็จปุ๊บนะครับผม ปุ๊บนะแต่ถ้าเราไม่เอาเลือกจากตรงนี้ถ้าเราจะมีเลขอยู่แล้วเราก็กดคำว่ากดตัวเลขตัวเองนะครับผมก็อย่างเช่น3ตัวบนประมาณนี้นะครับผม3ตัวบนนะ โอ้ย3ตัวบนกดไปแล้วก็ซื้อไปอย่างเช่นอะไร863มันก็กดเพิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับผม พอเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับผมถ้าเราจะซื้อนะครับผมถ้าเรากดเลือกอะไรพวกนี้เสร็จหมดแล้วนะ ก็ถ้าเราจะซื้อนะครับผมเราก็กดคำว่าใส่ราคานะครับผม ใส่ราคาไป มันก็จะมีให้เราใส่ราคานะผมก็อย่างเช่น3ตัวนะครับผมก็คือ3ตัว1บาทได้800บาทนะถ้าถูกนะครับผมถ้าถูกนะครับแต่ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ได้นะ <laughs> อย่างเช่นนะครับผมซื้อ1บาทก็คือเท่ากับ800เนาะ1บาท800 3ตัวนะครับผม ใส่ราคาไปตรงนี้นะครับผมใส่ราคาตรงนี้นะครับใส่ราคาไปนะครับ สมมติใส่ราคาไปที่5บาทนะครับผม5บาทปุ๊บมันก็จะขึ้นไป5บาทนะก็จะได้เป็น คูณไปครับผมก็จะได้เป็น 4,000 นะครับผมก็ ส่งโพสต์นะครับผมก็ทำการส่งโพสต์จากตรงนี้นะครับ ก็ทำการส่งโพสต์จากตัวนี้เนาะ แบบนะครับก็ทำการนี่ครับผมแล้วกดทำการส่งนี้ปุ๊บนะครับมันก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมคือยอดเงินที่เราแทงไปก็คือ20บาทเนาะ คืออันนี้คือยอดเงินของผมนะครับผมไม่ได้เติมนะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยเติมเพราะว่าตอนนี้ของธนาคารไทยพาณิชย์คือตอนนี้เขาปิดปรับปรุงไม่สามารถทำการ ฝากได้แล้วก็ไม่สามารถทำการซื้อได้ครับผมเดี๋ยวรอเขาเปิดก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาทำการซื้อนะครับส่วนท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆที่มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วลองทิ้ง เลขแล้วก็อะไรอยู่ใต้คลิปของผมเดี๋ยวผมจะมาซื้อถ้าถูกก็ จะมาแจกให้นะครับ ก็โอเคนะครับผมถ้าเราจะซื้อเราก็ส่งโพสต์ประมาณนี้ไปนะครับผมถ้าเราไม่ซื้อเราก็กดตรงที่ถามขยะตรง 4,000 เนี่ยครับเราก็กดไปนะครับ เรากดไปยกเลิกไปนะครับนะ เรากดยกเลิกไปนะครับลบไปลบไปนะถ้าเราไม่ซื้อตัวไหนนะครับ ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมโอเคยกเลิกทั้งหมดมันก็จะมียกเลิกทั้งหมดด้วยนะครับผมให้เรากดไป ส่วนถ้าใครจะมาซื้อหวยรัฐบาลจากแอปนี้นะครับผมก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้นะครับผมถ้าใครสนใจ ก็มาซื้อ ได้นะครับผมสำหรับคนที่ ชอบซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยอยู่แล้วของรัฐบาลอยู่แล้วก็ สามารถมาซื้อได้นะครับผมก็จะซื้อประจำแหละแต่ว่าซื้อไม่ถูกสักทีนะครับผม <laughs> ก็คือไม่ถูกสักทีนะ มาดูประวัติที่ผมซื้อกันนะครับผม ไหนวะน่าจะ วันที่น่าจะไม่มีเลือกให้วันที่นะ น่าจะ หายหมดแล้วแหละประวัติที่ผมซื้อเพราะว่า มันน่าจะไม่บันทึกให้เนาะเพราะว่าไม่สามารถดูได้นะครับผม ถ้าเราจะทำการฝากเราก็กดตรงที่ฝากเงินแล้วก็ถอนเงินตรงเนี้ยถ้าเราทำการฝากเรากดฝากเงินนะครับผม เราก็เลือกธนาคารของเราเลยธนาคารที่เราจะโอนไปที่ นี่ครับผมก็คือเรื่องบัญชีธนาคารของเว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์เนาะถ้าเราจะโอนเข้าธนาคารของกสิกรเป็นของเขานะครับผมก็คือเราทางการฝากเข้าบัญชีเข้าเว็บ เข้าแอปนี้ครับผมแอปซื้อหวยนะครับ มันก็จะมีเลขบัญชีก็คือ 0531582357 นะครับผม ก็ตามนี้เลยชื่อนี้เลยนะครับผม พอเราโอนไปปุ๊บนะครับมันก็คือ โอนขั้นต่ำ20 บาทนะครับผม พอโอนไปปุ๊บนะครับผมก็ ให้คลิปตรงนี้ครับผมก็คือ แจ้งเพื่อแจ้งการโอนเนาะเมื่อโอนแล้วให้คลิปที่นี่นะครับผมก็คลิปปุ๊บนะครับผมแล้วก็ เวลาที่เราโอนนะครับ ตรงนี้คือเลือกธนาคารที่เราโอนนะครับผม สมมติธนาคารของผมเป็นของ ชื่อธนาคารนี้ที่ผมได้ผูกไว้แล้วก็เลือกช่องทำการโอนก็คือ ผมโอนทางผ่านทางอะไร ผ่านทางโทรศัพท์เนาะก็คือยังไงล่ะนี่ครับผมมันก็จะมีว่า Mobile Banking นะครับผมก็คือมันจะว่าโอนเงินผ่านมือถือนะครับผมก็กดไปนะครับจำนวนเงินที่โอนสมมติว่าโอน100นะครับผมก็วันที่อะไรพวกนี้เราก็ตั้งไปเวลาโอน อะไรเราก็ตั้งไปนะครับวันที่อะไรเราก็ตั้งไปนะครับผม โอเคนะผมเสร็จปุ๊บนะครับก็ไม่เห็นอะไรอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมก็เสร็จปุ๊บก็ยืนยันการแจ้งโอนนะครับผม ประมาณ5นาทีเนี่ยเงินก็เข้ามาแล้วนะครับผม ส่วนวิธีในการฝากเงินก็ประมาณนี้ถอนเงินก็มาตรงที่ถอนเงินนะครับผมถ้าเราถูกนะครับก็มาตรงที่ถอนเงินนะครับผม คือ อย่างน้อยนะครับ <laughs> ท่านไม่สามารถถอนเงินได้เนื่องจากการแทงเขาทั้งไม่ถึงตามที่กำหนดก็คือ ท่านต้องแทงอีก15 บาทนะครับผม โอเคนะครับก็คือตรงนี้ผมยังไม่ได้แทงก็ยังถอนไม่ได้ก็คือไม่มีเงินเนี่ยอยู่ในบัญชีก็ถอนไม่ได้ โอเคนะผมก็ในแอปของนี้ถ้าใครที่ต้องการจะมาซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้นะครับผมก็นะ ส่วนถ้าใครที่ ต้องการจะเชิญเพื่อนก็ตรงนี้ครับผมก็มันจะมีคำว่าแนะนำเพื่อนนะครับผมตรงรูปกดไลค์นะ นิ้วมือกดไลค์นะครับผมแนะนำเพื่อนนะครับผมก็กดมา มันก็จะมีตรงอะไรล่ะคัดลอกลิงก์นะครับผมมันก็จะมีคัดลอกลิงก์แนะนำตรงนี้นะครับก็คัดลอกไปนะครับผม โอเคเนาะส่วนในของแอปนี้ก็เป็นแอปของในการ แจ็คพอต แล้วก็แทงหวยนะครับผม ถ้าใครที่ชอบอยู่แล้วก็ ได้นะครับผม มันเล่นได้นะผมก็นะ โอเคนะผมก็ประมาณแค่นี้นะแล้วก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับผมถ้ามีเลขอะไรเด่นๆก็ทิ้งใต้คลิปได้นะครับผมจะซื้อถ้าถูกก็มาครับผมจะทำการแจกนะครับผมก็ประมาณแค่นี้นะครับผมก็มีเลขเด่นก็ทิ้งไว้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารแอปใหม่ๆเว็บใหม่ๆด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ